สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิสเดี๋ยวงานเช้านี้นะงานเช้านี้ ทั้งมาเก่าและมาใหม่ เดี๋ยวมาดูครับโตโยต้าอัลติสเกียร์ CVT ครับอาการเกียร์หอนเกียร์ดังนะครับเดี๋ยวเรามาดู เสียงแบบไหนครับดังยังไงนะครับ จะเป็นสายพาน CVT หอนหรือลูกปืน CVT ลูกปืน CVT นะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงดูก่อนเลย หอนแล้วหอนชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นเสียงเกียร์ CVT นะครับ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย โอ้เสียงดังแรงมาก วีระคาร์เซอร์วิสครับ โตโยต้าอัลติส CVT นะครับ เกียร์หอนเกียร์ดังนะครับ จัดการได้ภายในวันเดียวนะครับ รอรับได้เลย <coughs> พอ งานด่วนงานไวครับ รอรับได้เลยวันเดียวเสร็จนะครับ โตโยต้าอัลติสเกียร์ CVT ขิงกระหม้อ CVT ลงมา